ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับนะ การดูดวงของช่องเราก็จะเน้นให้คุณผู้ชมดูด้วยความผ่อนคลายสบายใจนะครับ แต่ผมดูด้วยความจริงจังนะครับนะ ดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าดีถ้าตรงรับไว้ ถ้ารู้สึกไม่ตรงใจไม่ต้องรับอ่าไม่ต้องซีเรียสนะครับนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับภายในเวลาทำการนะเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวงกันแบบ pick a card pick a deck เลือกกองไพ่เช่นเคย โดยมีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ มีกองที่หนึ่งสีแดงนะครับ หลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีเหลืองพระขุนแผน แล้วก็กองที่สามสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อคำตอบที่โดนใจที่สุด แต่ถ้าอยากดูทุกกองเลยเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันไม่ต้องซีเรียสนะครับประมาณนี้นะ และหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณเออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณ ในที่สุดคุณจะรู้ตัวไหมเดี๋ยวมาดูกันนะ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ สิบดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ อืม สองไม้เท้า Two of Wands The Emperor เอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า เจ้านายอะไรแบบนี้หัวหน้า The Magician เขาแอบชอบคุณโดยที่บางทีคุณก็อาจจะพอจะรู้ตัวอยู่บ้างอ่า หกเหรียญ Six of Pentacles คนนี้มาดีแน่นอน บางทีอาจจะเคยให้ความช่วยเหลือกันอยู่ จึงเกิดการปิ๊งปัง <laughs> เด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords คุณไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นคนนี้อืม The Chariot ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้เร็วมาก ถ้าเขาเผยใจนะ The Moon วันใดที่เขาเผยใจหรือเผยตัวตนออกมา คุณจะงงเลยว่าคนนี้เนี่ยนะที่มาชอบฉันอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมาขยายความกันนะ แปดเหรียญ Eight of Pentacles สบายใจได้ คนนี้มาดี ไม่ว่าในที่สุดเขาจะเปิดเผยตัวเผยใจหรือไม่ก็แล้ว แต่เอาเป็นว่าชีวิตคุณจะยังสุขสบายดีแน่นอนนะครับนะคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ ใครแอบชอบคุณและใครอยากจีบคุณนะครับใครแอบชอบคุณอยากจีบคุณ เท้าความก่อนว่าตอนนี้นี่ คุณรู้สึก เบื่อเบื่อเซ็งๆกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช่หรือไม่อืมบางคนอาจจะอกหักมาหมาดๆเลย หรือว่าโดนทิ้งโดนเทมาบางคนมีแฟนแต่ทะเลาะกับแฟนอยู่มึนๆตึงๆปึงปังใส่กันอยู่บางคนโดนทำร้ายจิตใจมาแม้กระทั่งบางคนโสดมานานแล้วเพราะว่าเข็ดขยาดกับความรักเป็นไปได้นะเวลานี้นะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะนี่คือดวงรวมนะ แต่ใบนี้มาผมต้องทายแบบนี้ตามหน้าไพ่เลย คุณมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีมีอาจจะมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่บางคนถึงกับเต็มใจอยู่โสดๆมาเลยโดยที่ไม่คาดหวังว่าจะเจอใครที่ดีพออีกแล้วในชีวิตนี้ไม่คาดหวังกับใครอีกแล้วรักตัวเองเต็มที่เพราะเคยเจ็บมาแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้คุณกำลังมุ่งหน้ามุ่งมั่นขยันทำการงานเต็มที่ คุณไม่ค่อยสนใจใส่ใจเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คุณเชื่อมั่นมีความคิดที่ว่าคนเก่งอย่างฉันเลี้ยงดูตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ และไม่จำเป็นต้องไปง้อขอความรักจากใครทำงานดีกว่าอะไรแบบนี้ มุ่งมั่นขยันทำการงานทำสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่ถนัด และคุณก็ทำได้ดีซะด้วย ตอนนี้คุณเติบโตได้ด้วยตัวเอง เติบโตได้เป็นอย่างดีในหน้าที่การงานหรือสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำอยู่ ยิ่งทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าฉันอยู่คนเดียวได้ฉันไม่ต้องมีใคร อืมคุณจึงไม่ค่อยสนใจมองใครเลยช่วงนี้ แต่แล้วแต่แล้ว มีคนแอบสนใจคุณอยู่ มีคนแอบชอบคุณ ลักษณะเป็น Emperor ลักษณะเป็น Emperor เป็นใครได้บ้างนะหนึ่งนะคนที่สูงศักดิ์กว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นหัวหน้าก็ได้ฐานะสูงกว่าตำแหน่งสูงกว่าเจ้านายหรือว่าคนรุ่นเดียวกันที่ดูใช้ชีวิต หรูหรากว่าพื้นฐานครอบครัวมาดีกว่าบ้านรวยกว่าแบบนี้อะไรแบบนี้ทำนองนี้เป็นไปได้หมดแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะบางทีอาจจะเป็นในแง่จิตใจก็ได้บางทีฐานะทางสังคมเสมอกันอพอๆกันแต่ว่าจิตใจเขาอาจจะดูมีความเป็นผู้นำหรือเป็นคนรุ่นเดียวกันที่มีความเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้เช่นกันไพ่ใบเดียวตีความได้หลายอย่างต้องมองกว้างๆหน่อยนะครับนะ แต่เอาเป็นว่าเขามาดีกันแล้วกัน การที่เขาแอบชอบคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเหมือน พรจากฟ้าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานจัดมาให้แบบคาดไม่ถึงไม่คาดฝันบางคนแรกเริ่มเดิมทีไม่ได้ชอบกันด้วยเอออาจจะแค่เห็นกันผ่านๆรู้จักกันผิวเผินแต่เอาไปเอามาไปไปมามามีความเกี่ยวข้องกันมากขึ้นเออและเขาก็ได้เล็งเห็นว่าเฮ้ยคุณก็ดูมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยมีความสามารถเยอะนะเอ้ยทำงานเก่งนะเอ้ยดูดูไปดูมาหน้าตาน่ารักด้วยอะไรแบบนี้ตรงสเปคด้วยเอาว่ากันไปเป็นแบบนี้แรกเริ่มเดิมทีเขาจะยังไม่ค่อยสนใจคุณแต่พอมีเหตุมาเกี่ยวข้องกันบ่อยๆโดดเด่นมากเรื่องการงานหรือการติดต่อประสานใดๆเขาสักอย่างนะ ทำให้เขาประทับใจในตัวคุณมากขึ้นแล้วเขาก็เริ่มแอบชอบคุณโดยที่ตัวเขาเองแรกๆเขาก็ยังงงๆตัวเองอยู่ว่าเขาแอบชอบคุณจริงเหรอเขาชอบคุณจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้จนณปัจจุบันเขาชอบคุณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนเขามั่นใจแล้วว่าเขาชอบคุณแต่ก็ยังต้องแอบชอบอยู่เพราะว่าเขาคิดเอาเองว่าคุณอาจจะมีเจ้าของแล้วหรือคุณดูไม่ค่อยสนใจ เรื่องความสัมพันธ์แน่ๆลักษณะอย่างคุณบางทีคุณอาจจะ friendly กับทุกๆคนแต่ดูมีโลกส่วนตัวสูงเป็นไปได้เขาอ่านคุณออกเขามองคุณออกคนคนนี้มาดีนะครับเจตนาเขาดีเขาจะไม่ใช่คนรุ่มร่ามเข้ามาจีบอะไรแทะโลมบ้าๆบอๆแน่นอนถ้าเขาเป็นคนอย่างนั้นเขาจะจีบคุณไปนานแล้วแต่เขาเป็นคนที่สงวนท่าทีเป็นคนที่มีมารยาทแล้วก็เจตนาดีอ่ะจึงยังต้องแอบชอบต่อไปก่อนเพราะเขายังไม่แน่ใจว่าคุณจะตอบรับเขาหรือไม่คนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนสายบุญจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนแม้แต่เคยช่วยคุณมาแล้วด้วยในบางเรื่องหรือหลายๆเรื่องนะครับอาจจะเคยช่วยเหลือกันมาดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการงานทำให้มีความเกี่ยวข้องกันจนเขาเห็นความน่ารักในตัวคุณก็เป็นไปได้ หากคุณพอจะสงสัยอยู่บ้างแล้วว่าเขาคือใครหรือพอจะระแคะระคายแล้วว่าคนนี้ต้องแอบชอบเราแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาอาจจะเคยหลุดอาการออกมาแรกเริ่มทีเดียวคุณก็ยังไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ไม่ชอบไม่ได้แปลว่าเกลียดนะแต่ไม่ชอบในที่นี้หมายความว่าไม่ใช่สเปคบ้างหรือรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแก่ไปหรือเปล่าหรือว่าคนนี้เนี่ยนะที่จะมาชอบเราเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะระแคะระคายบ้างแล้วว่าคนคนนี้ที่จะแอบชอบคุณอยู่แต่คุณก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆและเขาก็ยังไม่ได้เปิดใจที่สำคัญตัวคุณมีกำแพงค่อนข้างสูงมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเขาดูคุณไม่ผิดเขาอ่านคุณขาดเขารู้ดีว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูงพอสมควรกำแพงสูงใช้ได้เลยถ้าบุกเข้ามาจีบคุณรุ่มร่ามคุณอาจจะไล่ตะเพิดเขาได้แบบนี้เขาจึงยังสงวนท่าทีอยู่นะครับนะตอนนี้เขายังสงวนท่าทีอยู่ แต่มันจะมีเหตุใดๆสักอย่างในอนาคตเป็นเหตุการณ์ที่ดีที่จะทำให้เกี่ยวข้องร่วมกันการงานนี่ก็โดดเด่นการเดินทางก็โดดเด่นแม้แต่บางทีไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่ยกตัวอย่างเช่นเวลาเลิกงานแล้วต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองคุณไปเดินห้างคุณไปช้อปปิ้งคุณไปร้านกาแฟคุณไปออกกำลังกายบางทีมันวนไปเจอกันได้ในสถานที่ต่างๆดังกล่าวอีกอืม เวลางานอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือทำงานคนละออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นว่าเขาต้องเป็นเพื่อนร่วมงานคุณนะแต่เอาเป็นว่ามีความเกี่ยวข้องด้านการงานแน่นอนแต่การเกี่ยวข้องด้านการงานยังไม่ได้ช่วยสานความสัมพันธ์แต่การสานความสัมพันธ์จะไปปรากฏกับกิจกรรมนอกเวลากิจกรรมการเดินทางใดๆการไปที่ต่างๆที่อาจจะชอบคล้ายคลึงกันหรือที่เดียวกันคุณกับเขาอาจจะออกกำลังกายที่เดียวกันหรือชอบไปวิ่งไปปั่นจักรยานไปทำกิจกรรมพักผ่อนสวนสาธารณะที่เดียวกันอะไรแบบนี้แม้แต่เดินห้างช้อปปิ้งร้านกาแฟเจ้าประจำร้านเดียวกันอะไรแบบนี้มีโอกาสที่จะไปเจอกันได้เหมือนบังเอิญนะแต่มันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกนะครับมีโอกาสจะไปเจอกันนอกรอบแล้วก็จำกันได้ก็อาจจะมีการทักทายกันแต่จะยังไม่เกิดการจีบกันขึ้นนะยังไม่เกิดการจีบกันแต่กิจวัตรประจำวันไลฟ์สไตล์ดังกล่าวที่มาตรงกันนี่แหละจะทำให้คุณกับเขามีโอกาสเจอกันมากขึ้นคุ้นหน้าคุ้นตากันมากขึ้นและสานสัมพันธ์กันแบบก่อตัวทีละเล็กทีละน้อยมากขึ้น หากวันใดวันหนึ่งที่เขากล้าเผยใจคุณจะอารมณ์ประมาณว่าทำตัวไม่ถูกเลยว่าเฮ้ยที่เราสงสัยไว้นี่เป็นความจริงเหรอคนคนนี้ชอบเราจริงๆเหรออะไรประมาณนี้อย่างเขาเนี่ยนะจะมาชอบเราคุณจะมีการฉงนงุนงงในความคิดแต่จริงๆลึกๆแล้วคุณก็ชอบเขาอืม ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่กับคนคนนี้เรื่องความสัมพันธ์การเป็นคู่ครองยังไม่เด่นจุดเด่นตอนนี้คือเขาแอบชอบคุณแน่นอนอยากมาจีบคุณและจะมีจุดเริ่มต้นที่ดีร่วมกันดังกล่าวจากกิจกรรมไลฟ์สไตล์ที่ใกล้เคียงกันสถานที่ที่ไปเหมือนๆกันแบบนี้ค่อยๆดูกันไปความสัมพันธ์นี้ยังต้องใช้เวลาเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป แบบคนรู้จักอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไม่ใช่คนรู้ใจณเวลานี้อย่างน้อยๆให้คุณไปสังเกตดูได้ว่าคนลักษณะดังกล่าวประมาณนี้ที่กำลังแอบชอบคุณอยู่และอยากจีบคุณถ้าเขาหลุดอาการใดๆออกมาหรือพยายามจะเผยใจคุณลองช่วยเขาสักนิดด้วยการเข้าหาเขาบ้างหรือเปิดโอกาสให้เขาได้เผยใจได้ง่ายขึ้นบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมไม่อาจแนะนำวิธีการตายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าทริคของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันไปในการจะเข้าหาใครสักคนหรือการให้ใครสักคนเข้าหาเราแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับคนลักษณะดังกล่าวกำลังแอบชอบคุณอยู่และอยากจีบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ใน pick a card ในวันนี้ในหัวข้อใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณตอนนี้เออน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณช่วงนี้นะคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ The Tower เออไม่ต้องกลัว Tower ใบเดียวมันน่ากลัวแต่ไพ่แวดล้อมค่อนข้างดีอยู่ บางทีอาจจะเป็นภาวะที่คุณเพิ่งประสบพบเจอมาก็เป็นไปได้นะครับอ่าไม่ต้องกลัวนะ Seven of Wands อ่าเจ็ดไม้เท้า คุณมีการดูแลตัวเองปกป้องตัวเองขั้นสูงเลยคุณเจออะไรมาเนี่ยอ่า สี่ดาบ Four of Swords คุณต้องการการพักผ่อนอืมอยากปล่อยวางทุกสิ่งอยากพักร้อนอะไรก็ว่าไปประมาณนี้เจ็ดดาบ Seven of Swords คุณผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยุ่งยากมาได้แล้วอืมนี่คือข่าวดีจริงด้วย หกถ้วยอ่า Six of Cups มาละมาละอ่ามิตรภาพดีๆคนกันเอง The Fool คนที่มีความสุขจะเข้ามาจีบคุณอ่าเขาแอบชอบคุณอยากมาจีบคุณ The Sun โอ้สุดยอดใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดอีกใบหนึ่งของสำรับไพ่ทาโร่สากลเลยนะครับ The Sun มาทายไม่ยากเลยว่าความสุขความเจริญความยินดีเกิดขึ้นแน่นอน และจะเกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวมาขยายความกัน Strength ไพ่ใบนี้มาแล้วผมถูกใจมากใบนี้ ไพ่ใบนี้ปรากฏทีไรบ่งบอกได้ถึงความสัมพันธ์อันดีงามแน่นอนนะ อืมสิงโตเชื่องเชื่องกับหญิงสาวผู้แข็งแกร่ง สิบถ้วย Ten of Cups โอ้โหใบนี้มาความเป็นครอบครัวจะลงเอยกันหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวมาดูกันคุณกองที่สอง ใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณตอนนี้ดูตั้งแต่ใบแรกมันมีสถานการณ์ของความยุ่งยากใดๆความอึดอัดขัดใจความสูญเสียใดๆที่คุณเพิ่งประสบพบเจอมาหรือพบเจอมาสักพักใหญ่ๆแล้วคุณอาจจะสูญเสียคนรักสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักหรือมีประสบเหตุไม่ค่อยถูกใจเรื่องอื่นๆ Tower ใบเดียวๆมามันค่อนข้างน่ากลัวมักเป็นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ได้นะครับแต่ผมมองดูจากไพ่แวดล้อมแล้วเนี่ยว่าคุณผ่านเหตุการณ์นี้มาได้แล้วไม่ว่าจะผ่านมาหมาดๆหรือผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วก็แล้วแต่ ดูคุณจะสู้ชีวิตพอสมควรไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องส่วนตัวการงานการเงินผู้คนหรือแม้แต่การรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีอะไรประมาณนี้การเข้าสังคมการถูกบังคับเลือกข้างแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในที่ทำงานอะไรแบบนี้ที่คุณอาจจะประสบพบเจอมา ไม่ต้องกังวลไปเพราะจากนี้ไปเหตุการณ์จะค่อยๆคลี่คลายหรือสงบลงแล้วในบางท่านด้วยนะ ในบางท่านมีโอกาสที่ต้องการการพักผ่อนเออเครียดมามากพอสมควรต้องการการพักผ่อนต้องการการพักร้อนคุณจะได้หยุดพักสมดังความปรารถนาไม่ว่าจะได้พักร้อนจริงๆตามสิทธิการลางานที่มีได้หรือ คนที่ทำงานอิสระอยากหยุดงานอยากพักผ่อนอยากหยุดไปเที่ยวอะไรแบบนี้สามารถทำได้ในช่วงนี้ คุณผ่านพ้นปัญหามาแล้ว อืมคุณผ่านพ้นปัญหามาแล้วสิ่งที่เหลือคือความคาใจหรือความอาจจะเป็นภาวะภาพเก่าๆที่ตามหลอกหลอนอยู่บ้างไม่ต้องกังวลใครๆก็เป็นได้อาการแบบนี้เวลาเราเจอเรื่องไม่ดีมาจะให้สลัดหลุดทิ้งทันทีมันก็ไม่ได้คุณอาจจะเจอภาวะความเครียดตามมาหลอกหลอนอยู่บ้างแต่ขอให้สบายใจได้ว่านับแต่นี้ไปชีวิตคุณกำลังดีขึ้นคุณผ่านพ้นปัญหาคุณเอาตัวรอดออกมาจากปัญหาได้แล้วนะครับคุณมาถูกทางแล้วแล้วใครกันที่แอบชอบคุณอยากมาจีบคุณมีแนวโน้มเป็นใครได้บ้างตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนจากหน้าไพ่เลยว่า เป็นคนกันเองนี่แหละคนกันเองคนในสังคมเดิมๆอาจจะเป็นคนที่คอยเอาใจช่วยคุณจากที่ทำงานเพื่อนร่วมงานบางคนที่แอบปลื้มแอบชอบคุณแอบเอาใจช่วยคุณแต่เขาช่วยอะไรคุณอย่างออกนอกหน้าไม่ได้หรือจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเดิมใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนในแวดวงเดิมๆได้หมดแม้แต่เป็นความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้นะครับ เพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องอะไรแบบนี้ที่รู้จักกันมาผ่าน connection แบบนี้ได้หมด เอาเป็นว่าคนกันเองที่รู้จักกันอยู่แล้วโดดเด่นมากที่เขาจะแอบชอบคุณคนที่มารู้จักกันใหม่ๆไม่เด่นถ้าใครแบบผ่านมาปุ๊บปิ๊งปั๊บแบบนี้ไม่เด่นยังไม่ใช่กรณีนี้เคสนี้ของคุณกองที่สองนี่คือคนที่รู้จักกันอยู่แล้วประมาณหนึ่งทำให้มีความถูกอกถูกใจกันมาพอสมควรเฝ้ามองกันมาสักระยะแล้วแล้วเขาก็แอบชอบคุณมาโดยตลอดและตอนนี้เขาก็อยากจีบคุณแล้วล่ะนะ แต่เขาจะยังไม่ลงมือจีบคุณเพราะว่าดูแล้ว คนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่อนข้างมีความร่าเริงแจ่มใส friendly เข้ากับผู้คนได้ดีแล้วก็เป็นไปได้ว่าคุณเองจริงๆลึกๆแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆเขาเนี่ยแหละ friendly อัธยาศัยดีเพียงแต่ช่วงนี้คุณจะมีความเครียดสักหน่อย เขาก็อ่านคุณออกเขามองคุณออกว่าคุณเป็นคนลักษณะนี้เขาจึงชั่งใจแล้วว่ายังไม่สามารถเข้ามาจีบคุณได้ทันทีอืม คนคนนี้ดูจะมีประสบการณ์ในชีวิตอ่านใจคนเก่งดูคนออกมองอ่านขาดอ่านเกมขาดว่าควรทำอย่างไรกับใครปฏิบัติตนอย่างไรอะไรเวลานี้เขามองว่าถ้าตอนนี้เขาเข้ามาจีบคุณคงจะเละไม่เป็นท่าคุณอาจจะไม่ยินดีกับเขาเผลอๆอาจจะถูกเหม็นขี้หน้าถูกเกลียดด้วยซ้ำเพราะว่าเขามองว่าคุณอาจจะยังต้องการเวลาส่วนตัวมากตอนนี้คุณอาจจะยังไม่อยากยุ่งใคร แต่บอกไว้เลยว่าถ้าคนคนนี้เปิดเผยตัวเปิดเผยใจเมื่อไหร่เข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่ คุณจะเจอความดีงามมากๆเรียกว่าเป็นเปิดมุมมองเปิดโลกใหม่ของชีวิตได้เลยเขาจะมาเป็นแสงสว่างเป็นพลังใจให้คุณเรียกว่าถ้าคุณพ้นทุกข์มาด้วยตัวเองตอนนี้คุณกำลังเยียวยาหัวใจหรือพักผ่อนใดๆอยู่ เขาจะทำให้คุณฟื้นตัวฟื้นใจเร็วขึ้นทำให้คุณมีความสุขเร็วขึ้นหรือมากระตุ้นให้คุณได้ผ่อนคลายแล้วก็เรียกว่าหันกลับมามองโลกสว่างสดใสอีกครั้งในความเป็นเดอะซันในตัวเขานะครับนะคนคนนี้ไปที่ไหนก็ดีนำความเจริญไปสู่ทุกที่ใครๆก็รักซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้าถึงเวลาที่เขากล้าเปิดใจกับคุณหรือวันที่เขาเข้ามาจีบคุณถ้าคุณเปิดใจคบหาเขาจะพบเลยว่าคนคนนี้ใจดีมากมากกว่าที่เห็นมากกว่าที่คิดเขาจะตามใจคุณแทบจะทุกอย่างเท่าที่ทำได้อยากได้อะไรขอให้บอกอยากให้ทำอะไรบอกมาเลยแบบนี้ความสเตรนจ์เขาจะยอมคุณมากต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่ได้ยอมใครง่ายๆเออไม่ได้ทำอะไรให้ใครง่ายๆแต่เขาจะยอมคุณเขาจะทุ่มเทให้คุณเรียกว่าเป็นไอ้เต้าคลั่งรักได้เลยถ้าวันใดวันหนึ่งเปิดเผยใจจีบคุณแล้วคุณยอมรับเขานะคนคนนี้ยอมคุณมาก คุณลองไปสังเกตดูนะคนรอบๆตัวคนไหนก็แล้วแต่คนคุ้นเคยคนรู้จักใครก็แล้วแต่ที่มีพฤติกรรมแปลกประหลาดมีความประหม่าเขินอายหรือพยายามเข้าหาคุณเป็นพิเศษจับสังเกตไว้ดีๆจับตาดูดีๆมีโอกาสที่จะเป็นคนนี้ที่จะแอบชอบคุณและอยากจะมาจีบคุณนะครับไพ่ใบสรุปเป็นสิบถ้วยพอจะประมาณให้ได้ว่า มีโอกาสนะมีโอกาสคบหาดูใจมีโอกาสครองคู่สูงมากถ้าเขากล้าเปิดใจมาจีบมาทักทายมาบอกความในใจกับคุณคุณก็มีโอกาสที่จะเปิดใจรับเขาเช่นกันพลังงานกองนี้คุณกองสองนี้ค่อนข้างดีถ้าถึงวันที่เขากล้าเปิดใจมีโอกาสคบหาดูใจนะบางคนมีโอกาสถึงขั้นเรียกว่าถูกชะตากันมาแต่เก่าก่อนเออเรียกว่ามีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วพอรู้ความในใจกันว่าเอ้าเธอชอบฉันเหรอเธอจีบฉันเหรออะไรแบบนี้งั้นคบกันเลยไหมล่ะเป็นไปได้มีโอกาสพัฒนาถึงขั้นครองคู่กันได้ง่ายเลยนะครับแต่มองอีกด้านหนึ่งกับใบนี้สิบถ้วยถ้ายังไม่ตีความเรื่องครองคู่ ถ้าคุณคิดว่าเร็วเกินไปที่คุณจะมีครอบครัวถ้าคุณยังไม่ได้อยากมีครอบครัวคุณไม่ได้อยากมีใครตอนนี้คุณอาจจะเปิดโอกาสให้เขาเป็นเพื่อนสนิทมากขึ้นหมายความว่าจากเดิมที่รู้จักกันอยู่แล้วตอนนี้ก็ขยับฐานะมาเป็นเพื่อนสนิทกันก็ได้สนิทกันราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะครับสิบถ้วยทายได้หลายอย่างนะครับจะคบหาดูใจรักใคร่กันครองคู่เป็นครอบครัวเดียวกันหรือเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายที่สนิทสนมดุจเครือญาติดุจญาติมิตรแบบนี้ก็ได้เช่นกันยังไงก็แล้วแต่สิบถ้วยมาเกิดความยินดีร่วมกันแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าไม่ครองคู่ก็ต้องเป็นเพื่อนสนิทที่ดีมากๆแล้วแต่คุณกับเขาจะตกลงกันเลยนะครับเคสนี้กองนี้ถือว่าดีนะคุณกองสองนะคนกันเองเนี่ยแหละที่แอบชอบคุณอยู่และอยากจีบคุณที่เหลืออยู่ที่ว่าลองไปสังเกตดูว่าเป็นใครเขาจะกล้าเปิดเผยใจเมื่อไหร่และถ้าเขาเปิดเผยใจคุณจะเปิดใจรับเขาเลยไหมหรือจะเป็นเพื่อนสนิทกันไปก่อนอะไรแบบนี้ได้ทั้งนั้นเอาเป็นว่ากองนี้ดีพลังงานดีประมาณนี้ขออวยพรให้โชคดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ pick a card วันนี้ในหัวข้อ ใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณอยู่ตอนนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับนะ ใครแอบชอบคุณและอยากจีบคุณตอนนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ ห้าดาบ Five of Swords อืม ห้าเหรียญ Five of Pentacles คุณมีปัญหาใดๆที่ผ่านมาอ่าปัญหาชีวิตส่วนตัว แล้วก็เด็กถือถ้วย Page of Cups เด็กถ้วย คุณไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ คุณเจอปัญหาอะไรมาเนี่ยครับเนี่ยอ่า อ๋อรู้ละห้าไม้เท้า Five of Wands เคยตกอยู่ในวงล้อมของการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นใช่หรือไม่อ่า สี่ถ้วย Four of Cups คุณกลายเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆอ่าต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงตามไพ่นะ ไม่ได้ว่ากันนะ แล้วก็ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles เอาจริงๆ คุณถือว่าคุณใช้ชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีความสุขอยู่แล้ว แล้วใครจะมาจีบคุณเนี่ย The Star โอ้โห คนเด่นของสังคม เดี๋ยวมาดูกัน The Lovers เฮ้ย พลังงานคู่รักเด่นนะครับ มีโอกาสได้แฟนได้คู่รักนะเนี่ย แล้วก็ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้คนนี้ดี มา ขยายความกันคุณกองที่สามใครแอบชอบคุณอยู่ตอนนี้และอยากจีบคุณ เดิมทีเดียวคุณอาจจะประสบปัญหาใดๆเกี่ยวกับผู้คนมามากมายใช่หรือไม่ใช่ ตอนนี้ดูคุณไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ดูคุณ ปกป้องตัวเองสูง มีการป้องกันตัวเองสูง แล้วก็บางคนขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าระแวงสังคม ระแวงคนรอบข้างแบบนี้ระวังความเครียดนะ แต่ก็เป็นไปได้เออไม่ได้มันไม่ได้เสียหายป้องกันตัวก็ดี คุณอาจจะเคยตกอยู่ในวงล้อมของการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นในสังคมที่ทำงานหรือแม้แต่การแข่งแย่งแข่งขันเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบนี้ จนคุณรู้สึกเบื่อและไม่อยากไป แข่งขันกับใครไม่อยากไปแย่งกับใครเออฉันเดินออกมาเองก็ได้แบบนี้เออไม่ยุ่งแล้วไม่แย่งแล้วอะไรแบบนี้ใครจะตีกันก็ตีไปเหอะอย่ามายุ่งกับฉันอะไรแบบนี้ ในบางท่านอาจจะมีปัญหาอื่นๆเช่นปัญหาการเงินหรือแม้แต่บางทีไม่ใช่ปัญหาการเงินบางคนมีเงินแต่เอาเงินมาใช้ไม่ได้อาจจะมีข้อจำกัดใดๆบางอย่างทำให้เกิดความเครียดซ้ำซ้อนเข้าไปใหญ่ความสัมพันธ์ก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ได้อย่างใจอะไรแบบนี้นะครับมันไม่จำเป็นต้องถึงขั้นขัดสนนะแต่บางทีมีเงินแต่ใช้มากใช้ตามใจไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นกันแล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมโลกนี้มันช่างน่าเบื่อจังเลยเว้ยอะไรอยากได้นู่นก็ไม่ได้อยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำมีข้อจำกัดเต็มไปหมดอะไรแบบนี้บลาบลาบลาคุณอาจจะเบื่อโลกอยู่ตอนนี้เบื่อโลกไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปคิดสั้นอะไรแต่หมายความว่าคุณมองสิ่งรอบข้างน่าเบื่อไปหมดใช้ชีวิตไปวันๆอะไรแบบนี้นี่คือพื้นเพความเป็นมาที่คุณควรจะเป็นอยู่คุณกองสามนะครับณเวลานี้นะ แต่ข้อดีโชคดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้คุณดูแลตัวเองได้เออคุณดูแลตัวเองได้คุณมีความสุขด้วยตัวเองได้และคุณค่อนข้างเผื่อใจไว้แล้วว่าถ้าชีวิตนี้ต้องอยู่ลำพังคนเดียวดูแลตัวเองก็อยู่ได้จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใช้ชีวิตส่วนตัวหรืออยู่กับพ่อแม่อยู่กับครอบครัวไปฉันก็อยู่ได้เออญาติพี่น้องฉันยังมีอยู่ไม่ต้องมีคู่รักคู่ครองอะไรก็ได้คุณอาจจะเผื่อใจไว้แล้วแบบนี้แต่บอกไว้เลยว่าตอนนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่ตามหัวข้อและเขาจะมาจีบคุณเร็วๆนี้นะมีโอกาสที่อยากจีบคุณเพียงแต่ว่าเขาจะเปิดเผยตัวเปิดเผยใจเร็วแค่ไหนค่อยว่ากันคนคนนี้มีลักษณะของอ่าเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนะ The Star มานี่คาดหวังได้ถึงการเติบโตร่วมกันการพัฒนาการฉายแสงการเจิดจรัสในเรียกว่าในสังคมความเป็นอยู่ถ้าเอาตรงตัวก็คือคนที่มีความโดดเด่นในสังคมเป็นที่รู้จักอะไรแบบนี้หรือทายอีกอย่างว่าเป็นคนบุคลิกรูปร่างหน้าตาดีก็ได้ไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนะครับนี่คือพลังงานรวม The Star มามันคือความเจิดจรัสเปล่งประกายแล้วก็ความคาดหวังถึงการที่จะเติบโตได้นะตามหน้าไพ่เลย ขาข้างหนึ่งอยู่บนพื้นดินขาข้างหนึ่งจุ่มน้ำและมีดวงดาวประเปล่งประกายรอบๆนี่ การเติบโตการส่องสว่างในยามค่ำคืนอ่าแสงสว่างยามค่ำคืนแบบนี้ในราตรีค่ำคืนที่มืดมิดยังคงมีแสงดาวเจิดจ้า The Star มาแล้ว The Lover ประกบโอ้โหพลังงานคู่รักสูงมาก คนคนนี้เป็นใครก็ได้ที่แวดล้อมตัวคุณอยู่ตอนนี้และโดดเด่นมากที่บุคคลที่ดูมีความโดดเด่นหรือบางคนมีชื่อเสียงด้วยซ้ำยุคสมัยนี้มีชื่อเสียงง่ายเราแทบทุกคนมีสื่อในมือถ้ามีความสามารถใดๆอัพลงสื่อก็มีคนติดตามได้แล้วบางคนมีความสามารถในการพูดในการร้องเพลงเล่นดนตรีเล่นกีฬาทำอาหารอัพวิดีโอตัวเองทำเพจทำ channel ทำช่องอะไรคนดูคนติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน การเป็น The Star ในยุคนี้ไม่ยากคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งก็เป็นไปได้ หรือมีความเก่งกาจใดๆแถมหล่อแถมสวยด้วยอ้าวเนี่ยนะ คนคนนี้มีดวงคาบเกี่ยวกับคุณในความที่สามารถจะพัฒนาเป็นคู่รักได้ที่ต้องใช้คำว่าคาบเกี่ยวในการพัฒนาเพราะตอนนี้ยังไม่ใช่คู่รักกันมันเป็นช่วงที่เรียกว่ากำลังจะเข้าหากันเข้าดีไม่เข้าดีเข้าหาเมื่อไหร่ดีอะไรแบบนี้เขาเล็งๆคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่อยากจีบก็อยากแต่ก็ยังไม่กล้าอะไรแบบนี้กลัวคุณไม่พอใจกลัวคุณจะไล่ตะเพิดออกมากลัวคุณจะปฏิเสธสารพัดคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างรักษาหน้าตาพอสมควรจะไปว่าเขาก็ไม่ได้เพราะความที่เขาเป็นคนโดดเด่นนะครับมีคนชอบเขามากมายการที่เขาจะชอบใครสักคนเขาก็ต้องมั่นใจว่าเออถ้าสานสัมพันธ์ไปแล้วก็อย่างน้อยๆต้องได้รับไมตรีกลับมาหรืออย่างน้อยๆไม่เกลียดกันก็พออะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่เขากังวลอยู่เขาก็มองคุณไม่ธรรมดาเหมือนกันเขามองคุณไม่ธรรมดาและเขากลัวว่าถ้าจีบคุณตรงๆแล้วคุณไม่เอาแบบนี้อ่ะใช้ภาษาตรงๆเลยนะเขากลัวว่าจะมาจีบแล้วคุณไม่เอาแบบนี้เขาเลยยังไม่ดำเนินการใดๆแต่บอกเลยว่าพลังงานของคุณกับเขามีความคาบเกี่ยวความเป็นคู่รักกันสูงมากถ้าวันใดวันหนึ่งเขากล้าเปิดเผยใจเมื่อไหร่มีเฮอ่า รับประกันได้ว่ามีความยินดีร่วมกันแน่นอน ดวงนี้กองนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มาจับไพ่ได้กองนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้เรียกว่ามีบุญร่วมกันก็ได้ตามความเชื่อมีวาสนาทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติภพไหนๆแต่ปางก่อนก็ว่ากันไปตามความเชื่อได้หมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณกับเขาจะได้รู้จักกันแม้ตอนนี้เขาจะยังแอบชอบคุณอยู่กำลังอยากจีบคุณแต่ยังไม่กล้าจีบแต่เชื่อได้จากพลังงานหน้าไพ่ว่าในไม่ช้าไม่นานเขาจะเริ่มเข้าหาคุณไม่ว่าจะวิธีใดก็แล้วแต่อาจจะค่อยๆเข้าหาทางคนรู้จักหรือทักทายกันมาทางข้อความส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่นะครับสมัยนี้มันก็สะดวกนะจะทักทายหาใครก็ง่ายอยู่ที่ว่าเขาจะตอบหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะชั่งใจแล้วว่าถ้าทักทายคุณมาโดยตรงโอกาสที่คุณจะตอบเขามันจะมีไหมหรือจะทักทายหาคนรู้จักเออจะสืบเสาะหาคนรู้จักคนแวดล้อมของคุณเข้าทั้งเพื่อนคุณเข้าทั้งญาติสนิทคุณอะไรแบบนี้ถ้าเขาสามารถทำได้แบบนี้อาจจะดีกว่าไหมอะไรแบบนี้เขาจะหาวิธีเข้าหาคุณหาวิธีมาจีบคุณไม่ว่าเขาจะพยายามด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าพลังงานกองนี้ในที่สุดเขาจะจีบคุณสำเร็จและได้เป็นคู่รักกันเออที่เหลืออยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะวางตัวยังไงเปิดใจให้เขาแค่ไหนหรือว่าคุณจะยังอยากพักผ่อนส่วนตัวอยู่ลำพังเงียบๆคนเดียวไปก่อนหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆกองนี้พลังงานกองนี้ดูจะหนีกันไม่พ้นนะครับ ถ้าเขามาจีบคุณไม่ว่าคุณจะชอบเขาหรือไม่หรือจะขอพิจารณาดูก่อนหรือแม้แต่ยังไม่ตรงใจยังไม่อยากได้ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ในอนาคตระยะยาวไปมีแนวโน้มที่คุณจะใจอ่อนและก็ชอบเขาเช่นกันทุกอย่างถูกจัดสรรไว้แล้วตามความเชื่อพรหมลิขิตบุญจัดสรรแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้กองนี้ไม่ธรรมดาเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันแม้แต่ในชาติปัจจุบันชาติภพปัจจุบันต่างคนต่างเป็นสายบุญด้วยกันหรือไม่ลองทบทวนตัวเองดีๆนะครับประมาณนี้นะบางทีคุณชอบสวดมนต์ชอบทำบุญยึดถือความถูกต้องชอบช่วยเหลือผู้คนเขาก็เป็นคนลักษณะเดียวกันอะไรแบบนี้ยิ่งศีลเสมอกันยิ่งเข้าหากันได้ง่ายมากขึ้นไปอีกเอาเป็นว่ารอดูไปพร้อมๆกันหลังจากคำทำนายคลิปนี้ on air ออกไปแล้วว่าเขาจะกล้าเข้าหาคุณกล้ามาจีบคุณหรือไม่และคุณจะตอบรับเขาหรือไม่อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้โชคดีมีสุขครับผมโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ